ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกทุกคนนะครับ เด้อพี่น้อง ไทยพี่น้องลาวครับพี่น้องเบิร์ดสุภูทุกคนครับ มื้อนี้มาแล้วครับมาแล้วพ่อใหญ่สายมาแล้วครับพ่อใหญ่สายนะครับ เด้อ พ่อใหญ่สายมื้อนี้สิมาพาพี่น้องมาชมครับ มาเบิงบรรยากาศครับ แพครับท่าแพแพท่องเที่ยวครับแหล่งท่องเที่ยวของบ้าน บางกอกน้อยนะครับ เด้อ บ้านบางกอกน้อยนี่อยู่ตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายนะครับ เด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สายจะพาพี่น้องมาเบิงครับ ตอนนี้แพเพิ่นปิดอยู่ช่วง โควิดวังปลายปีนี้แหละครับ เพราะว่าปัญหาเนาะครับเนาะ วันนี้ก็สิมา เปิดเปิดแล้วครับ เปิดแล้ววันนี้สิมาถ่ายทำมาหาภาพหาวิวบรรยากาศ หม่องแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอโพตากนะครับ เด้อมาให้ พี่ให้น้องผู้อยู่ทางไกลครับ ได้มารู้มาเห็นนะครับ เด้อ เพราะว่าหม่องบ้านบางกอกน้อยนี่ เป็นบ้านหนึ่งของตำบลด่านศรีสุขครับวันนี้ก็อยากเชิญชวนพี่น้องผู้อยู่ทางไกลครับ มาท่องเที่ยวมาล่องแพนะครับ เด้อมากินดื่มครับก็คงจะเพิ่นจะเปิดปกติแล้วครับไปเปิดเริ่มเปิดมาอาทิตย์หนึงแล้วครับ วันนี้เปิดทุกมื้อนะครับเด้อปกติก็เปิดทุกมื้อแล้วครับทุกทุกเทื่อนะครับ วันนี้ผู้ใหญ่สายจะพาพี่น้องชมบรรยากาศภายในแพนะครับ เด้อว่า แล้วก็จะถามเพิ่นผู้เพิ่นดูแลนะครับผู้เป็นกรรมการแพนี่ว่า เฮ็ดจังไดครับ มาแบบใดครับ มาเที่ยวเฮ็ดจังไดครับ สำหรับครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่สายจะพา เบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อใช้บริการแล้วก็มันก็
พี่น้องมาใช้เบิ่งแพ
เต็มแล้วครับตอนนี้พี่น้องเต็มแล้วครับตอนนั้นอ่างนี่ก็ มีเครื่องดื่มมี เอ่อแนวกินแนว เอ่อร้านเข้าร้านค้ามีครับบริการเพียบครับ อันนี้เพิ่น เออเจ้าของแพเพิ่นครับ เพิ่นกลับมาเตรียมสถานที่ เตรียมเริ่มเตรียมงานไว้แล้วครับนี่พี่น้องมันก็มาเริ่ม มาใช้บริการเพิ่นมาเอ่อเปิดเปิดบริการแล้วครับ ได้เทื่ออาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ช่วงนี้บ้านเฮาหนองคายเฮาบ่มีโควิดดอกครับ มัน เงียบๆแล้วครับมีแต่อยู่ต่างจังหวัดทางไกลพวกแล้วครับ แต่เฮาก็ป้องกัน ดีสุคนแล้วครับ สวัสดีครับ เด้อพี่น้อง บรรยากาศครับแหล่งท่องเที่ยวครับ อันนี้ท่าแพครับเด้อ ผมสิพาเข้ามาเบิงเบิงอ่างน้ำครับ อันนี้อ่างอ่าง อ่างน้ำทอนตอนบนนะครับ เด้อเป็นอ่างน้ำเป็นอ่างพระราชดำริครับ ของราชอันรอเก้าของเพิ่นมา พระราชดำริสร้างไว้ครับสมัยหลาย เอ่อสิบปีแล้วล่ะครับนี่หลายปีแล้วล่ะครับ เบิงท่าแพนะครับ เด้อเบิงอ่างครับ อ่างใหญ่อยู่ครับอ่างใหญ่นะครับเด้อพี่น้องเด้ออันนี้อ่างเป็นอ่างเก็บน้ำครับ อ่างเก็บน้ำห้วยทอนตอนบนครับ อยู่วางระหว่างสองตำบลครับคาบเกี่ยวกันครับ เพราะว่ามีตำบลพระพุทธบาทกับตำบลด่านศรีสุขครับ เอ่อเพราะว่าหม่องท่องเที่ยวหม่องนี้เป็น ก็ใช้ร่วมกันสองตำบลครับน้ำครับ มันก็ไหลผ่านไปพุ่นแล้วครับ ลงไประบายลงไปอ่างห้วยทอนตอนล่างครับ บ้านสาวแหลครับ เด้อ มันก็เพิ่นก็ปล่อยลงพุ่นแล้วครับลง ไปน้ำสวนยางสวนหยางพุ่นแล้วครับน้ำปลาน้ำสวนครับอันนี้เจ้าหน้าที่ เจ้าของ แพเพิ่นนะครับเด้อเพิ่นมาอยู่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ ซื้ออย่างเนาะครับเนาะเจ้าของแพเนาะครับเนาะ
คือประสิทธิ์ศรีวรรณะครับ
เอ่อประสิทธิ์คุณประสิทธิ์ศรีวรรณะเนาะครับเนาะเป็นเจ้าหน้าที่กรรมการอยู่แพนี่บ่ครับ
ครับครับกรรมการอยู่แพร่ครับ
เออ ครับอันนี้เริ่มเปิดมาได้จากมือแล้วครับนี่คุณประสิทธิ์ครับ
เริ่ม เริ่มเปิดมาได้ เปิด เปิดวันที่สามสามสิบครับเพราะว่าวันศุกร์กับเสาร์อาทิตย์ก็มีคน
ครับ
พี่น้องเพิ่นอยากมาเที่ยวเพิ่นติดต่อเข้ามาอยากมาเที่ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงไอ้โรงเรียนหยุด
ครับ
ก็เลยมาเที่ยวพาลูกพาหลานมาเที่ยวกันครับ
ครับ อันเปิดค่าบริการแพนี่เพิ่นคิดจังไดครับนี่
ค่าบริการกับ ผู้อยากมาเหมาลำคือคือลำที่ผมนั่งอยู่นี่เป็นลำลำใหญ่
ครับ ครับ
ลำใหญ่อยู่ได้นี่ก็ว่าไอ้ครับก็คือ ราคาเหมาลำกับมือหนึ่งเก้าร้อย ถ้ามาเป็นไอ้
เป็นหมู่คณะบ่ครับ
เป็นโมคณะไม่เกินสิบห้าคนเพราะว่าเฮาสิมี พวกเสื้อชูชีพลงเล่นน้ำไว้
ครับ
กับไว้ เบรกไว้สิบห้าคนครับไม่เกินสิบห้าคนครับ
ครับ
แต่ชั่วโมง ชั่วโมงลำใหญ่กับ ถ้ามาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแรกร้อย ไอ้ สองร้อยสองร้อยห้าสิบชั่วโมงต่อไป
สองร้อย สองร้อยห้าสิบอ๋อสมมติต่อไป
ชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละร้อยครับ
ลด ลดลดลงมาเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อคันเหมาผู้เดียวไปนั่งเล่นผู้เดียวนี่ก็คิดเป็น ชั่วโมงคือเก่าบ่ครับ
ก็ ก็เป็นชั่วโมงคือเก่าครับเพราะว่า ก็มีก็มีลำเหล็กไว้รองรับอยู่
ครับแต่ว่าบัดนี้ค่าเรื่องเขาออกไปเที่ยวถ้ากลางน้ำกลางอ่างแล้วบัดนี้เครื่องดื่มของกินนี่นะครับเขา
เป็นชั่วโมงก็ เครื่องดื่มก็เขามี
มีบริการบ่ครับ
ร้านบริการร้านค้าเขาสิมีไอ้
ร้านค้า
เมนูให้อยู่ติดอยู่นำแพหรือเฮาก่อนเฮาสิลงเฮาติดต่ออยู่กับไอ้ร้านชุมชนเฮาก็คือบ่เป็น
ครับ
บ่เป็นคนชุมชนอื่นบ่เป็นธุรกิจไอ้ที่เพิ่นมาเพิ่นหวังผลกำไรคือเอาไทบ้านเฮาคือให้เขาเจ้ามีรายได้หาเช้ากินค่ำหรือเมื่อค้ามาขายอยู่นี่ แต่ว่าผู้ที่มาลงแพหั่นก็ ให้มาซื้ออยู่ตามร้านก็บ่ให้เรียกว่าร้านร้านใดครับก็คือไอ้ของชุมชนบ้านเฮาอุดหนุนกันครับก็คือ
ร้านใดบ่ครับ ครับ
เฮานี่เป็นแพให้เช่า เป็นแพให้เช่าเฮาสิหาไอ้เครื่องอยู่ของกินมาแต่บ้านก็ซื้อสะดวกก็มาก็มาได้ครับตามอัธยาศัยของนักท่องเที่ยวครับก็คือเฮาเป็นแพให้เช่าเช่านั่ง
ครับ ครับ ครับสรุปแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มเปิดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับเปิดแล้วครับ
อ่าเปิดแล้วครับเอ่อคันสั้นกะผมก็จะได้บอกพี่บอกน้องนะครับเด้อพี่น้องทางไก่ก็ได้ผู้ไก่อยู่ในละแวกนี้ถ้าฮู้ข่าวครับฮู้ข่าวว่าคันอยากมาเที่ยวอยากมา อันเที่ยวท่องเที่ยวหรือมาพากันชวนกันมากินมาดื่มมาเล่นครับเด้อเดี๋ยวนี้จังหน่อยก็จะเข้าหน้าฮ้อนแล้วล่ะครับเนาะมันก็สิเบิดหนาวแล้วครับบัดนี้ก็อยากชวนพี่ชวนน้องนะครับเด้อ
ครับ
สำหรับครับขอบคุณหลายๆคุณประสิทธิ์เด้อครับเด้อ
ครับครับก็สั่งจองมาได้ครับที่เบอร์
ครับครับครับ เออสั่งจองมาได้ครับ อันนี้
ศูนย์หกหนึ่ง
เออศูนย์หกหนึ่งครับเนาะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าครับ
ครับเบอร์เป็นเบอร์กลาง
สั่งจองโทร
สั่งจองโทรมา
จองล่วงหน้าได้เนาะครับเนาะ
ปรึกษาหรือยังไงได้ครับ
เออโทรปรึกษาได้จองล่วงหน้าได้เนาะครับ
ครับ
จองเป็นหมู่คณะได้เนาะครับเนาะ
ครับครับจองกันหมู่คณะได้ครับ
อ่าครับครับครับขอบคุณหลายๆคุณประสิทธิ์เด้อ
อ่าขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ อันนี้พ่อใหญ่สายอยู่พาชมนะครับเด้อบรรยากาศรอบๆนี่อีกแล้วครับเนาะ เออก็บ่มีหยังหลายดอกพ่อใหญ่สายก็ เอ่อหา เอ่อ มองดีๆมองมอๆครับสถานที่ท่องเที่ยวมาฝากครับกับทางพ่อใหญ่สายก็
ฝากพี่ฝากน้อง
บ่มีหยังหลายดอกครับเด้อบัดนี้ก็ อยากฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อคันเห็นคลิปนี้แล้วก็ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ